สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่องมุก
เหมยพาเพลิน
พาเพลิน
วันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ก็จะไปประกวดงานคริสต์มาสนะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามสองค่ะ วันนี้น้องเหมยลี่ไปประกวดคนเดียวนะคะ พี่ไข่มุกไม่ได้ไปค่ะ
อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องเหมยลี่นะคะ ว่าจะได้รางวัลอะไรกลับมาบ้างบ้างค่ะ
น้องเหมยลี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ทำผมค่ะ เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนที่งานเลยค่ะ น้องเหมยลี่ก็มาถึงที่งานแล้วนะคะกำลังจะไปที่จุดลงทะเบียนค่ะ
หาชื่อตัวเองเลย เขียนหมายเลขข้างหน้า
ที่จะเปิดเวทีนะคะสำหรับระหว่างรอเพื่อนๆเพราะว่าบางส่วนเนี่ยเขาก็กำลังจอดรถอยู่
น้องเหมยลี่ก็ได้เลขเจ็ดนะคะ ใกล้จะถึงคิวน้องเหมยลี่แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเหมยลี่ก็จะต้องไปเดินแล้วค่ะ
ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดเขาบอกว่า อยากจะแนะนำตัวเองให้กับ เอ ฟ ซี และกรรมการ ได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของตัวเอง เชิญด้านหน้าเลยค่ะ ชอบลีลาท่าเดินเหลือเกิน ว่าแต่เขาเป็นใครไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยค่ะ
Hi everyone, my name is Punita Sengwong Ayutthaya. You can call me Wei Li. I'm eight years old. I'm studying at Ekachai School in grade three. My hobby is snowboard.
When I grow up, I want to Miss Grand Thailand. Merry Christmas and Merry for two thousand twenty-three. Thank you for coming and cheering for me. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิพาเสนีวงศ์ณอยุธยา ชื่อเล่นชื่อน้องเหมยลี่ อายุ แปด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเอกชัย ท่านผู้ชมและท่านกรรมการค่ะ ขอมาลัยให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย น้องเหมยลี่ตัวน้อยๆจะไม่ลืมไม่ลืมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดไปเลยน้องเหมยลี่ค่ะนำไปโชว์ตัวให้กรรมการดูใกล้ๆอีกหนึ่ง step นะคะมีอะไรมาโชว์กันอีกนะ ผิวขาวผ่องเป็นยองใหญ่โอ้โห จัดเต็ม ตั้งแต่เครื่องหัวยันปลายกระโปรงกันเลยทีเดียวนะคะสวยจัดเต็มมงลง และก็อ้อนกรรมการแบบจัดเต็มกันไปด้วยการแนะนำตัวเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะและนี่ก็คือเยาวชนนะคะที่ในวันใดวันหนึ่งเราอาจจะเห็นเธอลุกเล่นอยู่บนวงการเวทีนางงามขอเสียงปรบมือกับเด็กหญิงพิมพิพาเสนีวงศ์ณอยุธยา น้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีบนเวที Santa and Santi Kids Contest ได้แก่ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลขเจ็ด เสนีวงศ์ณอยุธยา เย้ ตัวเต็งตัวตึง ตั้งแต่เริ่มก้าวขาเข้ามาในงานกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับความสามารถอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ร้องพูดภาษาอังกฤษนะคะในการแนะนำตัวด้วยนะคะเมื่อสักครู่ก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่าสมมงจริงๆนะคะกับรางวัลชนะเลิศ ทุนการศึกษา สองพัน บาทและสายสะพายประจำตำแหน่งพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ
น้องเหมยลี่ก็ประกวดเสร็จแล้วนะคะ น้องเหมยลี่ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย